สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาแจกซองอั่งเปานะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet จากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจกซองอั่งเปานะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับวันนี้ก็จะมาถอนให้กับคนดูเนาะถอนแล้วก็แจกกับคนดูทุกคนนะชื่อแอปว่า Crazy Dot นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะเผื่อว่าใครที่ต้องการที่จะเล่นแอปพลิเคชัน Crazy Dot นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับมาทำการถอนเงินเลยนะครับผมจะถอนเงินที่ สองร้อยยี่สิบสาม บาททุกคนนะก็เป็นเงินที่ผมสะสมมานะครับผมนะก็คือเป็นคะแนนที่สะสมมานะครับเราก็กดเข้าไปนะซึ่งแอปนี้สามารถที่จะถอนได้ สอง วิธี วิธีแรกก็คือการถอนเป็นเงินสีเขียว วิธีที่สองคือการถอนเป็นเงินสีเหลืองนะครับการถอนเงินสีเขียวต้องเชิญเพื่อนการถอนเงินสีเขียวไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับไม่ใช่ดิการถอนเงินสีเขียวต้องเชิญเพื่อนการถอนเงินสีเหลืองไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับกดเข้าไปเลยนะแล้วก็ตรงนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่สอง สอง สาม อ่า สอง สอง สาม เค นะหรือ สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย สองหมื่นสาม สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเหรียญด้วยกันหรือประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับกดคำว่าถอนออกทั้งหมดนะครับแล้วก็กดคำว่าถอนนะครับ แล้วก็นะครับเราก็ทำการถอนไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับตรงนี้กดคำว่ายินดีรับนะครับแล้วก็เขาจะให้เราอยู่ที่ สิบเก้า บาทแล้วก็กดคำว่ายินดีรับนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่กระบวนการถอนนับรอนะให้เงินเข้ามานะครับตรงนี้เลยนะครับผมนะส่วนวิธีการหาเงินของแอป Crazy Dot นะผมนะก็เป็นการหาเหรียญสีเหลืองแล้วก็หาเหรียญสีเขียวนะครับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการหาเหรียญสีเหลืองนะครับโดยการที่เรามากดรับเหรียญฟรีๆตรงนี้ทุกคนนะมากดทุกวันนะครับทุกคนน่าจะได้เหรียญฟรีๆนะครับต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการที่เรานั้นทำงานเชิญโต้ตอบนะครับกดตรงนี้ไปนะครับหนึ่งนาทีนะครับเราจะได้อยู่ที่ยี่สิบสี่เหรียญด้วยกันนะบางครั้งก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมนะเรามาตรวจดูที่คำว่ากากบาทนะครับก็ตรงนี้งานไม่เสร็จนะครับเราก็รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ พอครบหนึ่งนาทีเราก็กดกากบาทปิดไปก็จะได้นะครับอันนี้ไม่ครบทุกคนนะ กดกดอีกครั้งหนึ่งอ่าดีทุกคนน่าจะได้อยู่ที่ยี่สิบสี่เหรียญแบบนี้เลยนะครับเราก็ทำเลยนะมีอีกสี่งานด้วยกันนะครับต่อมาก็คือเป็นงานประจำวันนะครับก็มีให้เรานั้นทำการ ออยู่ออนไลน์นะครับอยู่ที่สามสิบนาทีต่อวันแล้วก็แชร์นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ดูวิดีโอนะครับครั้งละยี่สิบเก้าเหรียญนะครับแล้วก็ทำงานเชิญโต้ตอบที่เราทำเมื่อกี้แล้วก็ช่วยเหลือสุนัขนะครับอ่าก็คือช่วยเหลือสามครั้งจะได้อยู่ที่สิบเก้าเหรียญแล้วก็มาช่วยต่อสามครั้งก็จะได้อีกสิบเก้าเหรียญนะครับผมต่อมาคือการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้คือจะทำก็ได้ไม่เชิญไม่ทำก็ได้แต่ถ้าเราทำก็จะได้ เหรียญสีเหลืองอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญถ้าหากว่าคนที่เราเชิญนั้นเล่นด่านเล่นเกมนะจนถึงด่านที่ หนึ่งร้อย เราก็จะได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนาะต่อมาก็คือเป็นในส่วนของวงล้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของเงินสีเขียวนะไม่มีในส่วนของเงินสีเหลืองนะครับผมนะก็นี่คือเป็นวิธีการที่เรานั้นจะหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้นะเป็น Crazy Dog เนาะเป็นแอปช่วยเหลือน้องหมาทุกคนนะช่วยเหลือแบบนี้เลยนะครับ อย่าให้ ผึ้งหลุดจากเส้นที่เราวาดแล้วก็มาต่อยสุนัขนะถ้ามันหลุดออกมานะครับ เราก็จะโดนต่อยนั่นเองนะครับ แบบนี้เราก็ผ่านด่านทุกคนเนาะให้เรากดคำว่ารับแล้วก็ได้รับเงินอยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ด บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการหาเงินของแอปนี้ก็มีประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ ในส่วนของการหาเงินสีเหลืองนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับที่คอมเมนต์นะแล้วก็สำหรับซองอั่งเปานะครับที่ผมจะมาแปะซองอั่งเปาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีผมจะมาแปะลิงก์อั่งเปานะครับคนมากดรับได้เลยนะครับผมนะขอให้ทุกคนโชคดียังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่อง ANC Studio กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ